เก้า-สุภัสสราค่ะ ก็ คาแรคเตอร์ของสไปนะคะ จากซีซั่นแรกนะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความคิดเปิดกว้าง มีความคิดที่เปิดเผยทางเพศอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ มีความสุขกับสิ่งที่ทำโดยที่แบบไม่ต้องคิดมากนะคะ แล้วก็แต่ก็จริงใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะซีซั่นนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าความคิดตรงนั้นก็อาจจะเปลี่ยนไป เพราะว่าเราโตขึ้นแล้ว เราเจอประสบการณ์แบบนั้นแล้ว เรารู้ว่าที่เราทำไปคือผู้ชายเขาจะแบบไม่ยอมรับ ในแบบ ในตัวเราอะไรเงี้ย คือเขาก็ได้รับผลที่เขาทำแล้วอะค่ะซีซั่นนี้ก็โตขึ้น แล้วก็อยากจะให้ลุ้นความสัมพันธ์ของไผ่กับสไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เบลเขมิศรา พลเดชนะคะ ก็ในฮอร์โมนนะคะ รับบทชื่อก้อยค่ะ ก็ในเรื่องนะคะ ก้อยก็จะเป็นเพื่อนสนิทดาวเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าซีซั่นนี้ก็อาจจะเกินเพื่อนนิดนึง แต่ก็ต้องรอชมว่าเราจะเบี้ยนจริง ๆ หรือเปล่านะคะ
สำหรับ Hormones Season 2นะครับตัวละครวินก็จะเรียนรู้ที่จะโตขึ้นครับ มันจะไปเจอกับเหตุการณ์บางอย่างในชีวิต ซึ่งเป็นเหตุการณ์ใหญ่มากสำหรับตัวละครเขาเองนะเขาจะได้เรียนรู้มากขึ้นว่า เขาไม่ใช่จุดศูนย์กลางของโลกเหมือนในซีซั่น1เขาจะได้เรียนรู้ part นี้ว่า เออ เขาคนนี้เขาก็มีความสำคัญเหมือนกัน เขาจะได้เรียนรู้จุดนั้น นั่นคือการที่เขาจะโตขึ้นเพื่อเป็นผู้ใหญ่ฮะสำหรับซีซั่นนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ ตั้วเสฎฐวุฒิ อนุสิทธิ์ฮะ ในเรื่องฮอร์โมนวัยว้าวุ่นก็รับบทเป็นทีฮะ ทีก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับรุ่นน้อง ก็คือนักเจนก็คือรับบทโดยแบงค์ฮะรับบทเป็นนนท์นั่นเอง ก็นนท์เนี่ยจะเข้ามาทำให้ชีวิตของทีเนี่ยมีความสดใสมากขึ้นหลังจากที่ทีอยู่กับภูในซีซั่นหนึ่งแล้วก็มีแต่เรื่องแบบเศร้าๆดราม่าแต่ความจริงแล้วในซีซั่นนี้ภูกับทีก็ยังมี part ที่อยู่ด้วยกันอยู่อะแต่ว่านนท์จะเป็นตัวที่เข้ามาเสริมว่าทำให้ชีวิตของทีมมีความสุขขึ้นนั่นเองนะฮะ
สวัสดีครับ ผมเจมส์ธีรดลนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นซันครับซันก็จะเป็นคนที่คอย entertain ทุกๆคนนะฮะจะเกี่ยวข้องกับตัวละครหลายๆตัวครับ แล้วก็ส่วนตัวแล้วจะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างแรดนิดนึงนะฮะ
สวัสดีครับ ผมกันต์ชินวัตรครับหรือต้าฮอร์โมนครับผมตัวละครต้าตอนซีซั่นแรกอาจจะมีแบบอารมณ์ไม่ครบอะ อันนี้มีครบทุกอารมณ์เลยครับทุกอารมณ์จริงๆฮะต้องลองไปดูมันแล้วมันมีแบบบางซีนที่เป็นแบบสามอารมณ์ปนอยู่ในครั้งเดียวอะ
สวัสดีครับไมเคิลศิริชัยเจนถาวรครับ รับบทเป็นหมอกใน Hormones The Series ครับผมสำหรับซีซั่นที่แล้วนะ ตัวหมอกนี่ก็อาจจะ ยังไม่ค่อยโตมากเท่าไหร่แต่พอมาซีซั่นนี้เขาก็โตขึ้นในเรื่องของทางด้านความรักนะครับผม เพราะว่าตัวของหมอกเนี่ยเขาเติบโตแล้วหลังจากที่เขารู้ว่าเขาสมควรจะทำยังไง เพื่อที่จะทำให้แฟนมีความสุข แต่ ซีซั่นที่แล้วตัวหมอกเนี่ยอาจจะแบบดูไม่ค่อยทันหน่อยครับผมก็ ลองติดตามชมกันนะครับผมสำหรับ Hormones The Series Season 2 ครับผมรับรองว่า สนุกแน่นอน แล้วก็จะได้ข้อคิดอะไรดีๆจากมันอีกด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมมาร์ชจุฑาวุฒิพัทรกำพลนะครับ ในเรื่องฮอร์โมนนะครับวัยวะวุ่นรับบทเป็นภูครับ ซึ่ง จากซีซั่นที่แล้วเนี่ยปัญหาของภูก็ค้างๆคาๆกันอยู่ใช่ไหมครับซีซั่นนี้เนี่ยปัญหาที่ค้างคามัน จะ เป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่ขึ้นแล้วมันมี ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เข้ามายุ่งเกี่ยวกันมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่ง ไงก็เอาใจช่วยภูกันละกันว่าเขาจะรับมือกับปัญหาไงเขาต้องเจอเรื่องแบบไหนบ้างแล้วก็ จะมีใครมาช่วยเขาได้บ้าง